สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปอาคารมหาจุฬาลงกรณ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จไปห้อง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีระเบียบวาระต่างๆอาทิการแต่งตั้งรองประธานกรรมการมูลนิธิด้านการต่างประเทศการรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การรายงานผลการดำเนินงานของมูลนิธิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาทิผลการคัดเลือกผู้ได้รับทุนการศึกษาระดับปริญญาเอกหลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รายงานผลการศึกษาของผู้ได้รับทุนระดับปริญญาเอกของมูลนิธิจำนวนสองคนและผู้ได้รับทุนฝึกอบรมณกรุงเวียนนาสาธารณรัฐออสเตรียจากมูลนิธิจำนวนหนึ่งคน การพระราชทานหนังสือแก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและโรงเรียนในพระอุปถัมภ์ตลอดจนความคืบหน้าโครงการการพัฒนาดนตรีศึกษาดนตรี Marching Art และวงโยธวาทิตในประเทศไทยซึ่งเป็นโครงการนำร่องในการขับเคลื่อนให้เกิดการพัฒนาการจัดการศึกษาในศาสตร์ดังกล่าวแก่เยาวชนในประเทศอย่างครบถ้วนรอบด้าน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญามีพระประสงค์ในการส่งเสริมสนับสนุนศิลปะและบุคลากรที่มีทักษะด้านศิลปะแขนงต่างๆเพื่อมีการพัฒนาและเผยแพร่ผลงานด้านศิลปะให้เป็นที่ประจักษ์ นำมาซึ่งประโยชน์ต่อประเทศชาติในเชิงศิลปกรรมจึงมีพระดำริให้จัดตั้งมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์ขึ้นโดยทรงดำรงตำแหน่งเป็นองค์ประธานมูลนิธิและพระราชทานเงินเป็นทุนเริ่มแรกซึ่งมูลนิธิได้สนับสนุนทุนการศึกษาและให้ทุนการวิจัยสร้างองค์ความรู้แก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาครูอาจารย์และบุคลากรที่มีความสามารถทางด้านศิลปะ ตลอดจนจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือเกี่ยวกับศิลปะประเภทต่างๆ รวมทั้งยังส่งเสริมพัฒนาสร้างสรรค์ผลิตผลงานรวบรวมนำเสนอและเผยแพร่ผลงานทางด้านศิลปะเพื่อเป็นเครื่องมือให้เกิดสาธารณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติ
ของการเปิดรับ